อืมอันนี้มีตูดแหลมๆด้วย มีทรงตูดแหลมๆด้วยพี่น้องอืม เวลากินก็กัดก่อนครับกัดให้มันเป็นเนื้ออย่างนี้ก็จิ้ม นี่ บ้านเรียกกันเตรียเด้ออีสานเรียกบักทันนี่ครับพริกเกลือก็มีนะขออนุญาตวาง นี่เด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วครับ กักตัวสิบสี่วัน ตามภารกิจ เฝ้าระวัง คนเดินทางมาจาก พื้นที่เสี่ยง ผมมาจากกรุงเทพรัชดากรุงเทพ เลยต้องมากักตัวสิบสี่วัน มาตั้งแต่วันศุกร์ อันนี้ก็ เกือบได้หนึ่งอาทิตย์แล้วพี่น้อง เอามาจากกลาง อืม โอ้มาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งก็จะมีอสม เอาหนังสือ ไม่เซ็นเรียกว่าหนังสือยินยอมการกักตัวของท่านผู้กำนันของท่านผู้กำนันตำบลนั้น <laughs> ใครมาตำบลไหนก็มีกำนันเขาจะมีหนังสือ ให้เซ็นเรื่องยินยอมการกักตัวเขาว่า ก็ว่าสั่น <laughs> แล้วก็ ให้เราไปตรวจโควิด หนึ่งอาทิตย์เนาะ ไปตรวจโควิด ที่ โรงพยาบาลอำเภอ ก็ ผมไปเมื่อวันอังคาร ถามเจ้าหน้าที่ คุณหมอบอกว่า ผมถามคุณหมอว่าหมอ แล้วผมจะรู้ผลยังไง คุณหมอก็บอกว่า ถ้าเราเป็นเลยเขาจะติดต่อมาเอง <laughs> พี่น้องถ้าเราเป็นเลยเขาจะติดต่อมาเองอันนี้ก็สามวันแล้วไม่เห็นติดต่อมาก็น่าจะ มีผลเป็นลบ พี่น้อง แล้วก็ หลังจากนั้นก็มีอสม คุณป้ารุนมาเยี่ยม มาเยี่ยมแล้วเอาเอกสารมาให้เซ็นเนาะ อืมท่านผู้กำนันไม่ได้มาเองฝากอสมรุนมาให้ เอาเซ็นเอกสารยินยอมกักตัวพี่น้อง ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้ ส่วนพื้นที่ที่อื่นผมไม่แน่ใจว่าวิธีการปฏิบัติมันจะเหมือนกันไหม ส่วนทางทางผมที่ตำบลประทัดบุ อำเภอ ปราสาทจังหวัดสุรินทร์เขาทำกันอย่างนี้ครับ อืม อืม แซ่บหลาย ใช่ไงนะพี่น้องเอ้ย อืม บ้านผมเรียก กันเตรียม กันเตรีย อีสานเรียกบักทันเนาะ คนไทยเรียกพุทราเออ ชื่ออะไรเยอะแยะเท่ชื่อเนี่ย อืม นี่ครับ อืม แกง่วง อืม แซ่บพี่น้อง อืมอันนี้มีตูดแหลมๆด้วย มีทรงตูดแหลมๆด้วยพี่น้องอืม เวลากินก็กัดก่อนครับกัดให้มันเป็นเนื้ออย่างนี้แล้วก็จิ้ม อืม แต่ถ้าช่วงโควิดนี้พริกเกลือนี่พริกไข่พริกมันนะอย่าไป กัดแล้วต่างคนต่างจิ้มนี่ติดเชื้อโรคกันอีก <laughs> อืมน้อง แทบหลาย อืม มันมีกระปูด้วย อืม ครับหมู ครับหมูก็มี ครับเกรียบ โอ้ยอยู่ดีกว่า กินดีอยู่ดีกว่าอยู่กรุงเทพทำงานออฟฟิศอีกพี่น้องเอ้ย งานออฟฟิศไม่มีอะไรจะกินเลย <laughs> นี่กินทั้งวัน ชีวิตเนาะคนเราต้องสู้กันไป แต่ละคนก็เดินทาง เส้นสายไม่เหมือนกันนี่ครับ ใครชอบลุย ใครชอบอู้อุดอู้ <laughs> อย่างผมผมชอบลุยครับใครชอบอุดอู้ก็อุดอู้ไปอุดอู้ให้รอดไป <laughs> อืม แล้ว โอเคครับผมก็ฝาก ช่องน้อยๆของอุ๊ชิตับ Channel นะครับ กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดตะพื้ตะพือให้ช่องไปเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ